Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball Legends แล้วก็อยู่ในการแข่งขัน Legend Tournament League นะ เป็นคู่ระหว่างน้อง DBL เซนโตเจอกับทางด้านของน้อง Oishi นะ เป็นรอบที่ 8 คู่ที่ 7 เป็นคู่สุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็อยู่ในช่วงเทศกาลแคมเปญแล้วก็ลุ้นทางด้านของตัวละครใหม่ด้วย มาดูกันฮะว่าจะเป็นตัวอะไรหลายคนเดาว่าเป็นแท็กของซูเปอร์ซิยาแล้วก็มีทางด้านของนัปปะสวิปกับเบจิต้านะ อันนี้ค่อยนอกเรื่องที่หลังนะ เรามาอยู่ในเรื่องในเกมกันดีกว่าครับทั้งคู่ฮะเขาบอกครับจัดทีมมาเหมือนกันเลยฮะน้อง DBL ซันโตกับทางด้านของน้อง Oishi ฮะทั้งคู่ มาในทีม เขาเรียก Universe Saga ใช่ไหมมีทางด้านของ 17 MVP นำทีมแล้วก็มีทางด้าน EV อะเป็นทางด้านของคู่ Evoken เป็นตัวละครที่โคตรแบกนะแล้วก็มี JT ที่เป็นตัวแทงที่ไว้รับ damage ตอนนี้น่าจะเป็นนะฮะฝั่งของน้อง DBL ซันโตครับกำลังได้โจมตีครับ แล้วก็ตอนนี้ครับได้สลับตัวรอจังหวะอยู่นะฮะ แล้วมีเครื่องหมายตกใจฮะแต่ว่าเป็นทางด้านของฟรีเซอร์นะฮะกดการ์ดเขียวใช่ไหมกด ultimate สวนมาครับทำให้โดนไปเต็มๆเลยฮะหลบไม่ทันนะครับ เอาเรื่องแต่หัววันเลยแล้วสลับตัวเป็นฟรีเซอร์เหมือนกันนะฮะความสามารถของเจก็โคตรจะป่วนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โดน special move ยัดไปฮะแต่ยังติดแล้วครับก็คือสลับไม่ให้สลับตัวนะฮะ ให้กดทางด้านของกด main แล้วก็สลับมาเป็นทางด้านของ 17 MVP ลงมา combo ครับราตัวนี้สวยงามมากแต่วันนี้คีไม่พอครับต้องชาร์จไหม มีทางด้านของตัวดีเลยครับยูโอเคนครับได้การ์ดเขียวด้วยครับรีคีนะฮะเราจะได้ combo ครับสุ่ม random card ขึ้นมาก็จริงแต่ครับตอนนี้นะฮะทางของน้องโอชิครับโดนเต็มๆนะฮะเราก็ตึงติดคูเปอร์เชงฮะทำให้คูเปอร์เชงไม่ได้ อย่างเป็นทางด้านของน้อง DBL ซันโตครับไล่ combo อยู่ครับ แล้วนี่ครับความสามารถทำงานแล้วอันนี้ของแท้ครับการสลับตัวนะแล้วก็ตัดคีนะโคตรปวดอ่ะเอาจริงๆอ่ะแล้วตรงนี้โอ้โหขึ้นทั้งหมดใจแต่จัดการไม่ได้ไงสลับตัวมาครับโดน combo ต่อเหมือนกันฝั่งนู้นก็ตัวละครเหมือนกันไงถ้าโดนทางด้านของการ์ดเขียวได้ต่อการ์ดยาวแน่นอนโอ้โหมีเครื่องหมายตกใจหลบแต่ไม่ได้หลบนะฮะจะได้เลยแล้วตอนนี้โดนรัดยัดมาครับแล้วสลับมาเป็นพิซซ่าแล้วยัด special move แล้วใช้ทางด้านของฟรีเซอร์สีทองตัวนี้ครับตัด รับ damage แล้วก็ตัดใช้ความสามารถพิเศษครับฝั่งนู้นสลับตัวไม่ได้นะฮะต้องรีบโจมตียัดครับจะกดการ์ดเขียวเลยไหมแต่มีเครื่องหมาย special move ยิงมาตายเลยโอ้โหพลาดเลยครับแม่ ไม่ได้กดการ์ดเขียวด้วยครับทางด้านของน้อง DBL ซันโตนะแต่วันนี้ยังเป็น 17 MVP โดนเล่นงานแล้วครับแล้วกด main ยัดเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วขอยัด ulti หน่อยแล้วก็ blast ไปเป็นฟรีเซอร์นะฮะ ลงมารับแทนแล้วก็สลับมาเป็นคู่อีโวเคนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกระจาย damage เพราะไม่งั้นอาจจะตายได้นะถ้าโดนแบบเต็มๆอ่ะ damage มันโคตรแรงเลย โอ้แล้วเหลือแค่2ตัวแล้วมีการ์ดเขียวอยู่ในมือแล้วกดการ์ดเขียวแล้วสลับตัวมาแล้วนะ แล้วยังไงครับโดน trap check ไปครับแล้วมีเครื่องหมายตกใจแล้วยังโดน combo ต่อถ้าฝั่งหนูมีการ์ดเขียวก็จะได้ลำยาวแน่ครับแล้วฝั่งของน้อง DBL ซันโตนะ เหลือทางด้านของ 17 MVP อีก2วิจะสลับตัวได้ครับต้องลุ้นนะฝั่งนู้นขี้หมดพอดีจะพยายามจะ tackle เข้าไปยังโดนทางด้านของครับเจฟีดได้ combo ต่อครับวันนี้ไม่ดีแล้ว blast อย่างต่อเนื่อง ชาร์จ blast ไป blast ได้ชี้ไหมไม่ได้ครับความสามารถของ 17 ทำงานนะฮะแล้วได้รบครับลีเกตไหวครับตรงนี้แต่ว่าไม่รอนะฮะ blast ใส่ตรงๆแล้วก็มีทางด้านของการ cover change มา เลยทำให้ไม่โดนนะตรงนี้น่าจะมีด้วยนะฮะอันเล็กๆเมื่อกี้มันไม่ขึ้นแต่มันไม่ติดไง แล้วมันไม่ได้ drop combo ด้วยแต่ตัวนี้ตายไปแล้วกำลังสงสัยอยู่แต่ร่วงไปแล้วอ้าวแล้วยึกให้เห็นอย่างนี้ครับแล้วเจฟีดโคตรบลางฮะ เขาจะกลับมาได้ไหมอ้าวเราสลับตัวอย่างนี้ไม่ดีนะฮะบอกเลย เหลือมี special move อยู่ในมือครับแล้วก็มีเจฟฟีดนะฮะแต่เจฟฟีดน่าจะลงมาสลับตัวไม่ทันครับเพราะว่าเพิ่งสลับขึ้นไปแล้วเหลือเจฟฟีดแค่ตัวเดียวนะฮะแล้วฝั่งน้อง DBL ซันโตเหลืออยู่2ตัวละครมี 17 MP ซึ่งอาจจะลงมารับจังหวะแบบเปลี่ยนแบบให้ตัวนี้รอดได้นะอย่างนี้นะครับนี่ครับเราก็มาตั้งหลักกันใหม่ ถ้าใครเปิดก่อนโดนก็ได้แหละวะแล้วสลับไปโหไม่ได้ทะลุไปนะฮะ ไม่ ทะลุ blast armor แต่โดนทางด้านของ ultimate ของเจฟฟีดมาแล้วยิงไปแล้ว beam laser นะฮะแล้วก็ยิงพลัง beam ใส่หน้าแต่ไม่ตายนะฮะแล้วจะโดน ต่อยท้องแต่ไม่ได้โดนนะฮะจังหวะนี้แล้วมันตัวมันบางนะฮะแล้วตัวนี้ได้ไหลครับพลิกสถานการณ์เฉย โอ้โหเป็นทองเนื้อของน้อง DBL ซันโตครับชนะเกมแรกไปได้แบบงงๆฮะมาดูเกมที่2ครับเป็นทางด้านของน้องโอชิครับมาในทีมเดิมส่วนน้อง DBL ซันโต ก็มาในทีมจีเรนแล้วก็ลูกน้องเขานะทีมงานเขาแหละแล้วก็มีโกฟีดที่จำไม่ได้อะตัวสีแดงนะ แล้วเกมครับเป็นฝั่งของน้อง DBL ซันโตนะได้ combo 17 MP ลงมาเก็บ stack นะฮะ โดนรับอย่างนี้ก็เจ็บอยู่นะแล้วจะมี special move หรือเปล่า โอ้ยัดมาครับเต็มๆมา โอ้โหเจ็บครับแล้ว special move ยัดโดนไหมไม่โดนฮะตรงนี้ trap check ไปเหมือนกัน แล้วโรแบบ perfect แล้วพยายามจะ blast สวนแต่ไม่ได้ครับโดนทางด้านของนะฮะ Life Saber Laser สับไปนิดนึงแล้วสลับมาเป็นจีเลนลักษณะสีของทางด้านของคู่อีโวเคนกำลังจะตุยนะฮะแต่ว่าการ์ดหมดบนดีแล้วเอาเจฟฟี่ลงมาตุยท้องแล้วก็หลบไปแถบเช็คหน้าเช็คหลังกดการ์ดเขียวเรียก ultimate มาแล้วครับใช้ไวเลยนะฮะแล้วสลับสวยๆแล้วยัดไม่โดนไหมไม่โดนนะฮะแล้วก็ trap check ไป ทำให้เสียทางด้านกำลังจะบอกครับแม่เสีย ultimate ไปฟรีๆนะแล้วถ้าโดนเจฟฟีเคาน์เตอร์มาได้นี่ยากเลยครับแล้วตัวนี้ปรับตัวเป็น 17 MVP นะฮะแล้วก็กด blast ใส่หน้าไปเป็นจีเรนลงมาครับไม่มีติด cover change นะ แล้วสลับมาเป็นอีโวเคนนะฮะแล้วถ้า น้องโอ้น้องไม่ได้กดสลับตัวก่อนนะกดเรียกการ์ดมาครับลีคีได้ตุยต่อครับเอ้ยได้ต่อยต่อสลับตัวไปสลับแล้วได้ต่อการ์ดครับแล้วมีทางด้านของนี่ฮะสีน้ำเงินรอสลับตัวอยู่แล้วแล้วกดการ์ดเขียวครับเรียกคีมาสุ่ม random การ์ดขึ้นมา แล้วได้ combo ต่อแล้วมี special move มา1ใบครับแล้วเป็นทางด้านของนี่ครับเจ้าดาบใหญ่แล้วกัน <laughs> จำชื่อไม่ได้นะฮะโอ้โหโดนไปเจ็บๆเหมือนกันแต่จะโดน special move ครับมันชนะสีนะแพ้สีอันเนี้ยแต่โดน trap ตัดจังหวะไป กดการ์ดเขียวครับมาเรียก debuff แล้วแกงหลอกหลบไปเราหลบได้ทีครับอ้าว17นะครับรีเกตไหวเด้ออย่าทำเป็นเล่นไปครับจังหวะนี้แล้วสลับมาเป็นอีโวเคนลงมาเล่นงานจีเรทันทีนะครับเราพยายามบาสนะครับจบไปเลยครับภายใน3กราดนะฮะโดนทางด้านของบลาสต่อเนื่องไปยังไม่ดีครับแล้วสลับมาเป็นทางด้านของเบจิต้านะฮะชนะสีทางด้านของ ฟิเซอร์ครับแล้วสลับเพื่อมาชนะสีทีแต่รู้ทันครับสลับมาเป็นทางด้านของ 17 MVP ครับเพื่อ cover change ไปแล้วพยายามจะ blast แล้วพยายามจะ slide trap แต่ก็ไม่ได้ครับไม่เป็นผลโดนโจมตีเองครับ แล้วสลับมาเป็นเจฟฟี่ครับชนะทางด้านของสีม่วงนะ แต่มันก็แพ้ทางด้านสีแดงครับใช้ตัวนี้แหละ ไล่สับแล้วเจ้าดาบใหญ่ดาบเลเซอร์ กด ultimate มาแล้ว มีเครื่องหมายหลบว่ะอ้าวรอดเฉยเอ้าแต่ก็ยังโดนว่ะแต่ก็ไม่โดน ultimate อ่ะแต่ฝั่งนู้นครับโดนความสามารถของเจฟฟี่ทำงานไปแล้วนะฮะ โอ้ตัดคีย์แล้วก็ห้ามสลับตัวละคร แล้วจะสลับเบจิต้าลงมาแล้วครับแล้วสลับตัวไม้นี่ครับกดการ์ดเขียวก่อนแล้วกันน้องบอก ลีคี แล้ว เกือบไปครับเกือบติด cover change สลับตัวครับเรียกการ์ดมา random มา3ใบครับลีคีมา ไอ้เกตมันเต็มพอดีนะมาสักครู่ครับแล้วทำให้โอ้โหทางด้านของโคฟีโจมตีไปอย่างนี้แล้วพยายามจะตุ้ยท้องไม่ทันครับแต่ฝั่งนี้ยังได้ combo ต่อ สลับตัวมาการ์ดไม่ขึ้นนะฮะต้องรอการ์ดเขียวนะครับน้องนะการ์ดเขียวมาพอดีอย่างกันรู้ใจครับกดมาลีคีครับแล้วมีเครื่องหมายตกใจอย่างนี้จะกด blast armor สวนไหมไม่ได้ครับฝั่งนู้นเป็นมัดต่อยครับเลยโดนก้อนแล้วสลับมาทางด้านของ17 MVP ก็ยังโดน combo แต่มันไม่เข้านะมาชนะสีแค่สีกัน พอเอาทางด้านของโกฟีดลงมาสลับเล่นก็ใช้ชนะของนี่ครับฟีเซอร์ตัวนี้ครับโกลเด้นฟีเซอร์ลงมารับแทงแบบตึงๆเลย แต่ว่าตอนนี้อาจจะแทงไม่ได้ครับเพราะใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองไปแล้วแล้ว ultimate ก็ยังไม่ได้กดแล้วโดนทางด้านของฟีเซอร์ครับ เตะออกจากสนามไปทันทีครับจบ damage ได้แล้วตอนนี้เหลือ2-2ครับแต่เขาอ่านเกมออกครับเมื่อกี้ยังไงครับหลบได้ไหมถ้าหลบได้จะสวน ultimate เลยนะน่ะเอา สวนเลยครับผมมาลุ้นครับว่า จะตายหรือเปล่าครับ ยิงไปครับ 17 MVP แล้วโอ้โหเอฟเฟกต์มันบ่งบอกครับว่าตุยครับ แล้วเหลือทางด้านของโกรฟรีดนะฮะ ตัวเดียวครับ แล้วฝั่งนี้เหลือ 17 MVP กับคู่อีโวเคนนะ แต่ก็ข้อเสียคือนี่ครับ ถ้าเป็นสลับมาเป็นทางด้านของโกคูแล้ว ฝั่งนี้จะรับ damage ไม่ได้ครับ มันแพ้สีต้องรอจังหวะให้มันขาดขาดไปก่อนแล้วต้องได้เคาน์เตอร์ครับ แล้วจังหวะนี้เอ้าพุ่งไปต่อยครับ น่าจะกดการแล้วกดไม่ติดนะครับ เอ้ยขึ้นเครื่องหมายโจมตีอย่างนี้ครับ ขึ้นหลบอ้าวแล้วครับ เป็นคิวของทางด้านของน้อง Oishi นะฮะ สลับตัวไหมสลับแล้วชนะสีครับได้บราสแล้วมี special move อยู่ในมืออย่างนี้ครับยังไงครับผมยังครับน้องยังไม่จบน้องขอบอกขอบราสไว้ก่อนครับ จบ damage ได้ไหมแล้วได้ไม่เป็น FF เสมอกันไป1-1เกมครับ